What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรองเท้า Nike Air Jordan วัน CO JP Neutral Grey คู่นี้นะครับผม และก่อนที่เราจะไปเริ่มดูรีวิวกันนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนกด subscribe ช่องผมไว้ตอนนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครทำแล้วขอบคุณมากครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ทำนะครับ กดให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากฮะ แล้วเราไปเริ่มดูรองเท้าตัวนี้กันเลยนะครับ let's go เรามาเอารองเท้าออกมาจากตัวกล่องกันก่อนนะครับผม และนี่ก็คือตัว Nike Air Jordan วัน CO JP นะครับ หรือว่า Cold Japan นะครับผมในสีที่มีชื่อว่า Neutral Grey นะครับผมรองเท้ารุ่นนี้นะครับผม CO JP นะครับ จริงๆแล้วคู่นี้เคยออกมาแล้วนะครับ เมื่อปี สองพันหนึ่ง นะครับ ที่ผ่านมาที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ และปี สองพันยี่สิบ เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า reissue นะครับผมการ reissue คือการนำเอารองเท้ารุ่นเดิมเนี่ยรุ่นที่เคยออกมาแล้วเนี่ยกลับมาผลิตใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนวัสดุเล็กๆ น้อยๆนะครับผมในตามกาลเวลาเนาะและรองเท้าคู่นี้นะครับจะวางจำหน่ายทั้งหมด สอง แบบนะครับ แบบที่จำหน่ายปกติเนี่ยที่เราได้มาตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแบบ Japan Exclusive นะครับวางจำหน่ายเฉพาะที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เราจะได้กล่องเหล็ก มันเรียกว่าอะไร suitcase เออมันคือกล่องแบบเหมือนกล่องเหล็กเหมือนกล่องเจมส์บอนด์นะครับผมแล้วก็กับตัวรองเท้านะครับ limited มากๆนะครับเพียงแค่ สองพันหนึ่ง คู่เท่านั้นนะครับคู่นี้นะครับวางจำหน่ายไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมานะครับราคาป้ายของมันอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับผมก่อนที่จะไปดูที่ตัวรองเท้านะครับ เรามาเริ่มดูจากตัวกล่องรองเท้ากันก่อนนะครับ กล่องรองเท้าของ CO JP ก็จะรุ่นค่อนข้างพิเศษนะครับ ปกติกล่องจอแดนนะครับจะเป็นกล่องสีดำแล้วก็ Nike Swoosh จะเป็น texting สีแดงนะครับผม แต่ตัวนี้เนี่ยจะจะเน้นไปทั้งทั้งสีเทาทั้งตัวกล่องแล้วก็ตัวรองเท้านะครับผม สีเทาของกล่องนะครับก็จะมี สอง แบบนะครับ จะมีผิวเงากับผิวด้านนะครับผมอืมและด้านนี้จะเป็นสติกเกอร์ size tag สีขาวนะครับ คู่นี้อยู่ที่ สิบ ยู เอส นะครับผม Air Jordan วัน High OG CO JP ดี ซี หนึ่งเจ็ดแปดแปดศูนย์สองเก้า นะครับผมกล่องก็ประมาณนี้นะครับ และก็อีก detail หนึ่งก็จะเป็นกระดาษห่อรองเท้านะครับ กระดาษห่อรองเท้าของเขาก็จะมีโลโก้ Jumpman นะครับ แล้วก็มีตัวเลข สองพันหนึ่ง แล้วก็ สองพันยี่สิบ นะครับผมก็เป็นการ reissue บอกให้เห็นว่าคู่นี้เคยออกมาเมื่อปี สองพันหนึ่ง นะครับ แล้วก็มาทำใหม่อีกทีปี สองพันยี่สิบ นี้นั่นเองนะครับ เรามาเริ่มดูกันที่ตัวรองเท้านะครับผมดีไซน์ของ Colorway คู่นี้นะครับผมดีไซน์ของมันก็จะ base อยู่บนโมเดล Air Jordan วัน High นะครับผมที่ทุกคนคุ้นเคยกันเลยเนาะส่วน Colorway นะครับคู่นี้ Neutral Grey นะครับตามชื่อสีเลยก็จะให้แต่สีเทามาเป็นส่วนใหญ่นะครับเรามาเริ่มดูกันที่ upper ของ CO JP คู่นี้นะครับผมคู่นี้เนี่ยเขาจะให้วัสดุหนังนะครับหลายแบบแล้วก็หลายผิว พอสมควรนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเทาตามชื่อรุ่นของมันนะครับ เริ่มจาก toe box นะครับ toe box เนี่ยที่เห็นเป็นสีเทาด้านนะครับ อันนี้จะเป็นหนังกลับเนาะ feeling ดีมากๆเลย และก็ตรง toe box อันนี้จะเป็นสีเทา metallic นะครับ เป็นผิวผิวเงาเนาะ สีเงินสีเงินเงาอ่ะ เออ พอเจอแสงเนี่ยมันก็จะมีวูบวาบวูบวาบสู้กับแสงบ้างนะครับผม ส่วนด้านข้างนะครับผมเราจะได้ swoosh นะครับ ตัวนี้เป็นสีเงินเงา metallic นะครับ และด้านหลังที่เป็น background นะครับที่เป็นสีเทาด้านหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นหนังกลับนะครับ นุ่มๆเลยดีมากๆครับ ทั้งด้านในและด้านนอกตัวรองเท้านะครับ ไปต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยตรงบริเวณ heel counter นะครับ เราจะได้สีเงิน metallic นะครับ เป็นผิวเงานะครับ ไล่ขึ้นไปด้านบนนะครับ เราก็จะได้เจอกับตัว ankle strap นะครับ ที่เป็นสีเงิน metallic เหมือนกันนะครับ ส่วน ankle top ตรงนี้ก็จะกลับไปเป็นสีเทาด้านหนังกลับนะครับผม ส่วนบริเวณตัว wing logo เนี่ยก็จะค่อนข้างพิเศษนะครับ จะเป็นพลาสติกใสนะครับ นูนออกมาด้านนอกนะครับ และด้านในก็จะมีสกรีนนะครับ เป็น wing logo เส้นสีดำนะครับ detail ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นจุดเด่นของ CO.JP รุ่นนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยแต่ถ้าเกิดเราใส่ไม่ดีเนี่ย แล้วมันอยู่บริเวณข้อเท้าเนี่ย ถ้าเราไปเดินเตะกับกำแพงของแข็งพื้นปูนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเกิดรอยได้ง่าย แล้วก็ค่อนข้างจะจัดการรอยนั้นได้ยากมากๆนะตรงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับสำหรับคนที่มีรุ่นนี้นะครับ CO.JP ต่อมาเรามาดูอีกวัสดุหนึ่งนะครับ บนลิ้นรองเท้าเนี่ย ตรงนี้จะเรียกว่า tumble leather นะครับ เป็นหนังที่ผ่านการกลิ้งจนเป็นรอยนะครับ ผมกลิ้งนานพอสมควรอยู่ในแบบถังกลิ้งหนังครับทำให้มันมีรอยยับนะครับ เลยเรียกว่า tumble leather นะครับ แล้วที่สำคัญคือพอมันกลิ้งนานเนี่ย มันก็จะนิ่มแล้วก็นุ่มมากๆนะครับ ผิวสัมผัสเนี่ยอ่อนกว่าวัสดุอื่นๆ บนตัวรองเท้านะครับเนี่ยนุ่มมากๆ นิ่มมากๆเลยนะครับ และอีก detail หนึ่งนะครับ ปกติ Air Jordan หนึ่งเนี่ยเราจะได้ tag ผ้าใช่ไหมครับ อยู่บนหุ้มอยู่บนตัวลิ้นรองเท้านะครับ แต่ตัวนี้จะไม่มีนะครับ จะเป็นการปักด้ายสีขาวนะครับ เขียนว่า Nike Air ตรงนี้นะ แล้วก็จะมี tag ซ่อนอยู่ด้านในนะครับ เป็น tag สีดำเป็น tag ผ้านะครับผมเป็นรูป Jumpman โลโก้สีแดงนะครับ background สีขาวเนาะ แล้วก็จะมีตัวเลขเขียนว่า สองพันหนึ่ง อีกข้างนึงเขียนว่า สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นการ reissue นะครับ รุ่นที่เคยออกมาเมื่อปี สองพันหนึ่ง นะครับ มากลับมาทำอีกทีปี สองพันยี่สิบ นะครับ ประมาณนี้เชือกรองเท้าที่ให้มาเนี่ย ปกติ Air Jordan เนี่ยจะให้เชือกแถมมานะครับ แต่รุ่นนี้นะครับ Neutral Grey CO.JP นะครับ ให้เชือกเชือกสีเทาอ่อนมาแค่คู่เดียวนะครับ ติดตัวรองเท้ามาเลยนะครับ ผมดูแล้วไม่มีเชือกแถมนะ ผมว่าความตั้งใจของการดีไซน์ตัว CO.JP Neutral Grey เนี่ยก็เขาก็ให้เราแบบใส่ทุกอย่างที่เป็นสีเทานะครับห้ามเอาสีอื่นมาตัดเด็ดขาดเลย ผมว่านี่คือความตั้งใจของการดีไซน์ในครั้งนี้นะครับ มาดูต่อกันที่ด้านในตัวรองเท้านะครับ ผม sock liner รวมไปถึงหลังลิ้นรองเท้านะครับ จะได้เป็นวัสดุผ้าทอขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็น pattern ตารางตารางสะท้อนสู้แสงนิดนึงนะครับ เป็นด้ายแบบด้ายเงาเงานิดนึงนะครับ สวยงามมากๆ ดูพรีเมียมมากๆนะครับ ส่วนด้านในนะครับ เราจะได้ insole ที่เขียนเอาไว้ว่า อ่า C O J P นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Jumpman สีขาวอยู่ข้างในนะครับ ประมาณนี้ บริเวณ upper นะครับ ผมน่าจะพูด detail หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเสริมอีกอย่างหนึ่งคือ การเดินด้ายของ upper นะครับ จะใช้ด้ายสีเทาเท่านั้นนะครับทำให้คู่นี้เนี่ย upper มันดูแบบไม่มีด้ายสีขาวเนาะ พอดูไกลๆอย่างเงี้ย มันก็ดูเป็นเทาแบบเรียบๆมินิมอล ดูพรีเมียม เพราะว่าเขาใช้ด้ายสีเทาในการเดินด้าย upper ทั้งหมดนะครับมาดูในส่วนของพื้นรองเท้านะครับ midsole จะได้เป็น midsole ยางสีขาวนะครับ เดินด้ายสีขาวนะครับอ่าปกติเลยนะครับผมไม่มีอะไรแหวกแนวนะครับ ส่วน outsole นะครับเราจะได้ outsole สีเทาอ่อนนะครับอ่า pattern ก็จะเป็น pattern ของรองเท้า Air Jordan หนึ่ง ที่เราคุ้นเคยกันนะครับผมประมาณนี้นะครับสีเทาอ่อนนะครับทำให้เวลาเราดูอย่างนี้เนี่ยมันจะเหมือนสีขาวใช่ไหมครับแต่จริงๆมันมีสีแถบเล็กๆ ก่อนถึงพื้นนะครับสีเทาอ่อนนะครับทำให้คู่นี้ดูดีๆมันเป็นการผสมผสานแบบสีเทาในหลายๆ วัสดุได้อย่างลงตัวเลยนะครับผมสวยงามมากๆนะครับคู่นี้นะครับ Nike Air Jordan หนึ่ง C O J P Neutral Gray นะครับ สุดยอด เดี๋ยวก่อนที่จะเราจะไปดู on feet กันครับ ต้องขอขอบคุณพี่นำมากๆนะที่ส่งรองเท้าคู่นี้มาให้ผมรีวิวให้เพื่อนๆดูกันทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไป on feet ให้เพื่อนๆดูกันแบบระมัดระวังที่สุดนะครับผมเพราะคู่นี้ไม่ใช่เป็นของผมนะฮะ คำแนะนำในการเลือกไซส์โมเดล Air Jordan หนึ่ง นะครับ ส่วนตัวแล้วไม่ว่าจะเป็นโมเดล High Mid หรือว่า Low นะครับผม ผมก็จะใส่ที่ตรงไซส์นะครับผม True to size นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆมีรองเท้าเป็น Air Jordan หนึ่ง Low นะครับ แล้วก็อยากได้ High ก็ซื้อไซส์เดียวกันนะครับ หรือว่าอยากมี Mid แล้วอยากได้ High ก็ซื้อไซส์เดียวกันนะครับผมไม่มีปัญหานะครับผมไปกันที่ True to size นะครับส่วนราคา resale ของคู่นี้นะครับผมก็ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคู่นี้ไม่ได้เป็นแบบว่าที่มาพร้อมกับกล่องเหล็กแบบ Limited แบบ Japan Exclusive ที่วางจำหน่ายเฉพาะที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ คู่นี้ก็เป็น จี อาร์ นะครับ General Release เพราะฉะนั้นราคา resale ที่ผมไปเช็คมาก็จะบวกจากราคาป้ายประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปหาตามกลุ่มรองเท้า Air Jordan หนึ่ง กันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะฮะว่าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรนะครับกับรองเท้าคู่นี้นะครับผม Air Jordan หนึ่ง C O J P Neutral Gray นะครับพิมพ์เข้ามาเลย สุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เปิดแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งมาให้ด้วยนะครับ ปิ๊งปิ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sneaker Review Streetwear Fashion รวมไปถึง Lifestyle อื่นนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ Peace out.